สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับฉบับประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คือความฉ้อฉลในวงการสงฆ์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คำว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์เนี่ย มันคือการทอดธุระครับ มันคือการปล่อยปละละเลยกับเรื่องที่ควรจะต้องเอาใจใส่ ถ้าเกิดผู้คนในสังคมเนี่ยมีความคิดแบบนี้มากๆนะครับสังคมมันก็จะเลวร้าย มันก็จะสกปรกโสโครกและมันก็จะเกิดขึ้นในวงการต่างๆไม่เฉพาะแค่เพียงวงการสงฆ์เท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะลุกลามบานปลายระบาดไปทั่วทุกสาขาอาชีพไม่เว้นแม้แต่กระทั่งวงการการศึกษาของประเทศไทยเรา แต่สิ่งที่จะชวนคุณคุณคิดไปด้วยกันในวันนี้เนี่ยคือความฉ้อฉลโสโครก และก็แหลกเหลวในวงการสงฆ์ซึ่งมีมูลเหตุมาจากการทอดธุระของพุทธศาสนิกชนส่วนมาก และก็การเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ของหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลกิจกรรมต่างๆของพระสงฆ์ แต่ที่หนักหนาสาหัสยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลกิจกรรมต่างๆของพระสงฆ์เนี่ยกลับเข้าไปมีส่วนร่วมกับการทุจริตกับสงฆ์ด้วยนะครับ มีคำถามอย่างนี้ครับ คำถามว่าทุกวันนี้ เวลาที่คุณไปวัดต่างๆวัดในศาสนาพุทธเนี่ยคุณทำบุญด้วยกรรมวิธีอะไรบ้างคุณทำบุญยังไงเอาอย่างนี้นะครับ แล้วคุณเห็นคนอื่นๆเขาทำบุญ แบบไหนบ้าง แต่คำถามที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือคุณเคยเห็นบ้างหรือเปล่าครับว่าวัดแต่ละวัดเนี่ย มีการรายงานรายได้ประจำวันให้กับสาธารณชนได้รับทราบกัน จะมีสักวัดหนึ่งไหมครับ ที่คุณสามารถยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาได้เนี่ยมีไหมครับ เอาละ ทีนี้เมื่อคุณไปวัดเกือบทุกแห่งเนี่ยคุณจะต้องพบเจอสิ่งหนึ่งก็คือตู้รับบริจาคเงินเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับหลายวัดมี คิว อาร์ Code กันเลยสำหรับให้คุณได้โอนเงินได้อย่างทันทีโดยที่ คิว อาร์ Code จะติดอยู่ตามที่ต่างๆทั่ววัดนั่นแหละครับ คำถามต่างๆที่ตามมาเนี่ยก็คือว่าคุณเคยคิดบ้างไหมครับว่าในแต่ละวันแต่ละวันวัดต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะวัดดังๆวัดที่มีผู้คนหลั่งไหลไปทำบุญกันมากๆเนี่ย วัดเหล่านี้ได้รับเงินบริจาควันละกี่แสน หรือว่าวันละกี่ล้านบาท เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขออ้างอิงข้อมูลเรื่องนี้จากเว็บไซต์ลงทุนแมนนะครับ เรื่องของโมเดลรายได้ของวัดแหล่งรับบริจาคเงินของคนไทย เว็บไซต์นี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่ามีการประมาณการกันว่าคนไทยเนี่ยบริจาคเงินให้วัดปีหนึ่งเนี่ยนะครับ มูลค่ารวมทั้งหมดเลยคือ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็พบว่ามีวัดต่างๆทั่วประเทศไทยถือครองทรัพย์สินมูลค่ารวมทั้งหมดคือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ วัดในประเทศไทยมีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน วัดด้วยกัน แน่นอนละครับว่าวัดเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ปลอดจากอบายมุขทั้งปวง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ววัดบางแห่งไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็ที่น่ากลัวแล้วก็น่าขยะแขยงยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือวัดบางแห่งมีคนห่มผ้าเหลืองอยู่มากมายเลย แต่จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้ไม่ใช่พระสงฆ์นะครับ ไม่ใช่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ อันที่จริงเนี่ยควรจะต้องกล่าวถึงวัดในศาสนาคริสต์ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาเฉพาะของศาสนาพุทธก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะมาเล่าถึงความไม่ปกติของวัดในศาสนาคริสต์ให้ฟังกัน ทีนี้คำถามว่าคนที่ไม่บริสุทธิ์ไม่เหมาะกับสมณะสารูปเข้าไปอยู่หรือว่าไปทำมาหากินในวัดได้ยังไง ในเมื่อวัดเนี่ยมีคนห่มผ้าเหลืองแต่ไม่ใช่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ วัดบางแห่งก็เลยกลายเป็นรังโจรไปโดยปริยายนี่นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ คนไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับ ก็รู้ดีครับว่าคนที่ห่มเหลืองบางคนเนี่ยไม่ใช่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ แต่ก็ยังคงปล่อยให้คนจำพวกนี้เข้าไปฝังตัวเข้าไปหากินอยู่ในวัดโดยอ้างว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ หรือบางคนก็อ้างว่าเห็นแก่ผ้าเหลืองอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เหล่ามิจฉาชีพเข้าไปอาศัยวัดเป็นแหล่งในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ส่วนคนที่ไปวัดก็มักจะคิดว่าไปวัดแล้ว ก็ต้องทำใจให้สะอาด ต้องเน้นการบริจาคเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้บุญมากๆ บางคนเชื่อว่าการตั้งคำถามกับวัดหรือพระเนี่ยจะทำให้ตนเองบาปซะด้วยซ้ำไป ต้องตกนรกหมกไหมซึ่งไม่ได้เป็นความจริงเลยครับ การปล่อยปละละเลยยอมให้คนชั่วใช้วัดเป็นแหล่งหากินโดยมิชอบ อันนั้นแหละครับเป็นการทำบาปหนักยิ่งกว่าอีก เพราะว่าเท่ากับมีส่วนร่วมในการทำลายล้างพระพุทธศาสนาเลยนะครับ คุณคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าก่อนที่คุณจะได้ใบขับขี่ หรือว่าใบอนุญาตขับขี่รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องไปอบรมก่อน แล้วก็ต้องสอบให้ผ่านก่อนนะครับ แต่กับการที่คนคนหนึ่งจะบวชพระเนี่ยมันช่างดูเป็นเรื่องที่แสนจะง่ายดายซะเหลือเกิน ไม่ได้มีกฎเกณฑ์เคร่งครัดอะไร เพราะฉะนั้นเลยทำให้คนชั่ว คนเลวจำนวนไม่น้อย หันไปห่มผ้าเหลืองแล้วก็ใช้วัดเป็นแหล่งอบายมุข คือนอกจากคนห่มผ้าเหลืองจะทำตัวชั่วช้าแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะไปร่วมมือกับคนอื่นๆ ในรูปแบบเป็นแก๊งแล้วก็ใช้วัดนั่นแหละครับ เป็นที่ทำมาหากินกัน มีตัวอย่างมากมายให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าวัดหลายวัดในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะวัดดังๆที่มีชื่อเสียงเนี่ย มักจะมีศาลาตั้งบำเพ็ญกุศลศพมากๆวัดเหล่านี้เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นแหล่งในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบสำหรับคนบางกลุ่ม วัดจำพวกนี้จะมีคนห่มเหลืองให้ความร่วมมือกับแก๊งมิจฉาชีพสร้างความมัวมองให้กับพระพุทธศาสนาเช่น ฉ้อฉลเงินบริจาคเช่นใช้พื้นที่ของวัดเพื่อแสวงหารายได้เข้าพกเข้าห่อของตนเอง โดยเฉพาะการเก็บค่าจอดรถยนต์บนพื้นที่ของวัดแล้วนำเงินที่ได้เนี่ยเข้าพกเข้าห่อของตนโดยที่ไม่ได้แบ่งเงินให้กับทางวัด นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของพุทธพาณิชย์อีกมากมายนะครับอย่างเช่นผูกขาดการให้บริการอาหารเครื่องดื่มและก็เครื่องไทยธรรมในงานบำเพ็ญกุศลศพอย่างนี้เป็นต้น สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่วัดต่างๆไม่เคยทำให้เกิดความกระจ่างก็คือว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยได้รับเงินบริจาคเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่ พระสงฆ์ในวัดได้รับรายได้ต่างๆวันละเท่าไหร่ไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่สามารถทำให้มันกระจ่างชัดขึ้นมาได้นะครับแต่ทำไมพระถึงไม่ทำนะครับ ยิ่งชีวิตของผู้คนเกี่ยวข้องกับวัดมากเท่าไหร่เนี่ยก็หมายความว่ายิ่งจะต้องมีการจ่ายเงินให้กับวัดมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ เอาอย่างนี้ไม่ต้องดูอื่นดูไกลกันเลยก็ดูจากตัวคุณเองนี่แหละครับ ทุกครั้งเวลาที่คุณไปวัดเนี่ย คุณจ่ายเงินทำบุญกี่บาท คุณถวายพระกี่บาทยิ่งพระชั้นผู้ใหญ่คุณยิ่งต้องถวายเงินเป็นจำนวนมาก คุณเคยนิมนต์พระผู้ใหญ่ไปงานของคุณไหมครับ ถ้าเคยเนี่ยคุณจะรู้ดีเลยว่าคุณต้องจ่ายเงินมากแค่ไหน แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่มีพระผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งท่านบริจาคเงินที่ได้ เอาไว้เพื่อการกุศลทั้งหมดท่านไม่ได้เก็บงำเงินที่ได้ไว้เพื่อตัวท่านเองเลย แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้หมายความถึงพระทุกรูปจะมีพฤติกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เฉพาะพระผู้ใหญ่ที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเท่านั้นแหละครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องร่วมใจกันทำความสะอาดวัดต้องช่วยกันกำจัดคนห่มเหลืองและแก๊งที่ใช้วัดเป็นแหล่งในการทำมาหากินโดยไม่สุจริต วัด จะต้องเป็นแหล่งที่ปราศจากอบายมุขและปราศจากคนชั่วช้าทุกชนิดวัดจะต้องสะอาดจะต้องบริสุทธิ์ได้ด้วยความใส่ใจและจริงจังของพุทธศาสนิกชนทุกคนแหละครับ